Selection Filter ใน What's New สองพันยี่สิบหก นะครับ มีการ พัฒนาให้ใช้งานได้ ง่ายและ สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนแรกนะครับจะเป็นส่วนของ Filter Component นะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ เราคลิกที่ Body ตัวนี้ นะครับ โปรแกรมจะไฮไลท์ในส่วนของ Part ไว้ก่อนนะครับ โดยที่นะครับ Part ตัวนี้จะอยู่ใน Sub Assembly หรือ Top Level ของเขา นะครับ ผมจะยกตัวอย่าง Copy Appearance ตัวนี้ นะครับ เราเลือก Filter Component นะครับ คำสั่งนี้จะเลือกเป็นแบบ Top Level ให้เลย นะครับ โดยที่เราสามารถ Control ค้างแบบนี้ครับ และวาง ในส่วนถัดมานะครับ ผมจะเปิดชิ้นงานชิ้นนี้ นะครับ ในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบหก นะครับ ในส่วนของ Part ก็จะมี Filter Feature นะครับ โดยทั่วไปแล้วเราคลิกที่ผิว Fillet แบบนี้ นะครับ ซอฟต์แวร์จะไฮไลท์ Feature นะครับ เราคลิกที่ Feature ก็จะ ดูเรื่องของโปรไฟล์ของ Feature นั้นๆนะครับ คำสั่งนี้นะครับ เราสามารถคลิก Filter Feature นะครับ จะทำการ ไฮไลท์ให้เลย นะครับ เราสามารถคลิกแบบนี้ และดับเบิลคลิก นะครับ Unselect เพื่อแก้ไขค่าแบบนี้ครับ